ลูกค้าหล่อมาก โอ้โหจริง กูถ่ายกับพี่เขานี่กูอยากจะเอาปี๊บคลุมหัวกูเลยนะ จริงนี่ดีนะวันนี้พี่ออกมาสักไม่มีลูกค้าผู้หญิงกูมาเนี่ยผมไม่งั้นวุ่นวายแน่เลย ถ้ามีพวกอีพวกผู้หญิงมานะโอ้โหกูดูแล้วเนี่ยแหมมีมา เออ ก็เอามาดูลายดีกว่านะ คือของพี่เขาเป็นงานแก้ไขต่อเติมนะ เป็นประมาณว่าถมดำแล้วก็ลงสีขาว สีขาวสีเทาอะไรประมาณนี้ ก็ อันเนี้ยลงสีขาวในในในครั้งเนี้ยมันก็จะ ตอนเนี้ยมันจะเห็นเป็นเป็นขาวอยู่นะ แต่ว่าพอพอเวลาผ่านไปอ่ะ มันก็จะเป็นประมาณหน้าอกพี่เขา มันจะมันจะเป็นอย่างนี้ สำหรับคนที่อยากอยากจะทำแบบนี้นะ อยากให้ดูเอาไว้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ เออประมาณนี้ประมาณนี้ แต่อันนี้รอบรอบนี้ได้ประมาณนี้ อ่ะ มาดูใกล้ๆครับประมาณนี้